เปิดภาพขึ้นมากก็สุขสบายดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าคือว่าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเลยคือมาฮ่อนมาเถึงเคตหนึ่งคือเ่อนของน้องน้ำขิงเนาะคือหฮามาเป็นข้างแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยมาห้อนมาถึงเป็นทีเรีร้อยเดี๋ยวทั้งหฮาจะขึ้นไปโอ้ไปล่มไปหุ่นจักรสื่อเสียงแห่งน้าเพื่อนเนาะสบายดีเดอ้อเนย เป็นจังไดนั้นขึ้นไปโอ้ไปลงน้ำกันพี่น้องเอ้ฮะเดินเนาะทางเขาก็สีขึ้นไปกับบารสีฟองเหมนี้พอสมควรเนาะอ่าพี่น้องเอ้บารสีละยไม่นีเปลี่ยนไครสัมผัสกับบารสีละเนาะกับข้างแรกเนาะทางเข้ากับมหมขเคยมาจ๊กเพื่อพี่น้องเอ้บาร์สีลายเห็นคลิปเจ้าไทยนะเห็นหลายๆคลิปเนาะเห็นหลายๆคนพี่น้องไม่ครับไปสีไปสัมผัสเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเป็นคนจีนแทบบอลเนาะ บ่ ine, ่เลยวาากกรตตแมีนี่ก็คือเฮือนซ่านล้านแป้นของเพื่อนพี่น้องเลยอ่าเนาะจะไปเบิังน้ำกันขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อพี่น้องเลยบันได บันไดบันเฮาค่ะโดยสบายดีบาร์ี่สบายดีเด้อพี่น้องเบิร์ตทุกคู่ทุกคนเนาะย้ําไมาชอบไยังบ้านนี่โอ้ยสวมเบิ่งเอนเพือนครัวของน้องเพิ่นกิดตะไคร้บ่เนี่ยดอนครัวบ่เนี่น่ะโดยสบายดีบ่สิล่าโดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ็ซีเบิร์ตทุกคู่ทุกคนเบิร์สมองสุบบอนเนาะเป็นยังไงกิดตะไคเพิ่น ดีขิ้นอยู่เนาะบางทีโดยเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ทางทีมงานเราก็เอาเตาเ่ายังมาให้นอกเพลินแล้วก็พวกน้ำมันพวกติดไข่พวกที่ท่านตั้งใซ้เป็นทั้งหมดมวยเตาเพิ่นตั้งใซ้เป็นเลยมียเตาไปใหม่ไปใหม่เขาเป็นทางเราใหม่เพื่อนเห็นก็เลยอุ้ยซื้อเตามาให้ทางน้องคนก่อนแล้วอันกับทีมงานมาก่อนนี่เอ็ดจีเพื่อนทางผู้ใหญ่เพื่อนเนาะแล้ทางผู้ใหญ่ใจดีป่ะแมนโอ้โหทางบุญใหญ่เพื่อนใจดีเพื่อนกะไม่เหมาะ ผักพันทั้งช่องบ่อกมภัยบ่อบ่อทั้งช่องสาวแก้วบ้านเฮากับบ่อสุกบ้านเฮานะแต่ก็เป็นทีมเดียวกันแหละใจเนาะดีใจเม็นมันนี้เพิ่นมาได้มาน้ำทางสาวแก้วทางบ่อสุกเพิ่นติดภารกิจพี่น้องเลยโดยน้สัมภาษณ์เพิ่นแล้วแล้วบ่โดยเฮามืัอนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์แต่ก็มองมาอย่างเพิ่นมาย่งเพิมองเงินบ่มามองเงินให้ทางน้องน้ำขิงเพิ่นกับตู้เพิ่นมืัอนี้กะผู้ใหญ่ใจดีทั้งไหมนะผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย ก็คือทางไอเอฟซีจากฝั่งไทยเนี่ยพี่น้องเอ้ยกับเพื่อนกับพวได้อันผสมหนองน้ำเนาะทางเขากัอยากขอของบุญขอบคุณทางไอเอฟซีอีกครั้งหนึ่งวาซานซากเนาะที่มอบที่ว่าเนเหนือเฉลี่ยทางเบาของไทยเบาไทยก็ได้เป็นผพานบุญมาหายทางเพื่อนทางชาติของน้องเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะดี๋ยวเช็ดบริจิตเด้วแมนคือบาร์สีฟองกับบาสิลาดเนี่ยยังไม่เคยมาจกเถื่อนเนาะเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เพื่อนก่อนเด้อโดยโดยโดยสบายดีบ้างไทยเนาะสบายดีบาร์สีฟองโดย มาห่อนมาถึงแล้วพี่น้องเลยมาห่อนมาถึงเปิกันนังรอถ่ายอยู่บัสซิลาเลยอ่านางถ่ายขออนุญาตเนาะขอญาตินะเด้อตู้เด้ออ่าขอมาสัมภาษณ์อีกเชื่าเจื่อแมนก่อนอื่นกาิถามซื้อเสียงยังนะพี่น้อนขอสบายดีก่อนสบายดีสบายดีสบายดีดูดูประกาขอญาติเขาเรื่องเขาเล่ากันเนาะอ่าขอญาติถามซื้อเดูตู้เด้อกว่ตูอย่างนี้ขอญาติถามซื้อขอเถ้าพ่อย Ờ, bố ơi Những chất 42 Những chất 42 tỷ Để mấy chú bố chạy thật chút Chú bố mấy, mấy xỉa lắm Ờ, Xỉa chất 42 Chứ thiệt thế này, nhàng nội, chứ chất 42 bố mấy là con gái bố bố? Làn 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 bố mẹ bố พ่อแม่พผนไปใส่ลูกพ่อแม่พผนเสีย่ไปแล้วพ่อตายแล้วแม่ก็ตายแล้วเธอบัตรจักรันนี้น่ะพระตู่อยู่กันสองคนกับหลานอยู่กับหลานนี่กับอันที่บ้านอันรับเงินเนี่ยสามคนกับอันหมอมันไปหาเล่นหรือเปล่าหนึ่งเธอาสิจจะคนดูสี่สสสคนโอ้เธอว่าอ,อยู่ในเคื่อนสี่คนยอยู่รวมกันสี่คนเนาะโดูทั้งเฮ็ตไทเฮ็ต้าอยู่พระตู่ เกับกแ,แบบซอยซอยโมกินละซอยแบบซอยกันแบบไปซอยเพื่อนเนีเออ่ยเพื่อนเอาเข้าวให้หนึ่งที่บ่โอ้ไปซอยน้องเนาะซอยซอยเราเอาข้าวให้เป็นกเอ้าให้เ,เลรอ,อ,อลถือว่า<อ>ทาั้งพ่อตู้เลี้ยงหลานมาจากปีโอ้ยตั้งแต่อีนี่แดนหันแดนหันกับประมาณสามสี่ประมาณสามสี่ปีเนาะก่สามสี่ปีเนี่ยแดนหันเดี๋ยวทั้งน้องกันจากปีสิบสอง พระปัจจ oh, mm ุบัน่องขุนชิชชองเขาญาติถามซื้อน้องน้องซื้ออย่างน่องน้ำคิงน่องน้ำคิงอายุสองปีแล้วน้องน้ำคิงโดยโดยโดยเขาก็จะถามเรื่องผู้เฒ่ากันรึเปล่าโดยพระพุทธอันที่ว่าไปเฮ็ดเบียกช่อยเพิ่นนี่ก็ได้ก็ได้เข่าได้น้ำได้อยู่ได้ก็ลับบัดไปเกี่ยวกับเกี่ยวกับจ้างจ้างกับห้ามือตัวช่องซอ หามือตัสองเสะแม่แล้ะโอ้คือแว่าเกี่ยวแล้วเบิดพุนเพิ่จะให้หรือวันนี้เกยเหามือไหลหามือคว่าชิดมือก็ได้สี่สอบเนาะโอ้โหเนั้นแม่นโอเข้าใจเขไปแน่นอนแต่ว่าทัางพโตนี่ก็ได้ลายบอกทีนี้เขาเข้าลวทีบ่าไปได้ชิดเอ็ดสองเสอโอ้กุ้มกินอยู่บ้ากินอ่บาบอหางแจ่เก้านี่ พ่อกับเฮ็ดเด็บซี่บ่นี้แหละแต่แต่ละปีได้หลายบ่บ่ได้กับประมาณชิดปลายชอบมีเนาะชิดแปดชอบแล้วปลาเกี่ยวชอบกันเลยไาพ่อท่ากันแล้วพ่อท่าประตูไปก็ไผ่ไปเขาคนในบ้านนี่แหละบ่านที่ว่าไปน้องในครอบครัวพ่อตู้ไปคนเดียวไปคนเดียวพ่ออ่ะแล้วลูกหลานเพิ่นไปไปแต่พ่อแล้วไปไปกันเราหรืพ่อเท่าแล้วไปเต๋อพ่อเท่าไปคนเดียวคนเดียว เลี้ยงหลานมากอประมาณอยู่เจ็ดปีแปดปีเนาะแม่แหละมันลานตั้งแตได้ล็อกเสื็จแล้วสาวสาวหามัด็กน้อยแล้วกับพ่อจาแล้วพอวันน้อยเนาะทางน้องพึ่งกับไปกันบ้าเนาะไปไปตั้งยังไปเห็นยังตั้งน้อยคือทางน้องน้ำขิงยังเฮียนอยู่วะพ่อเฮียนอยู่ป๋อห่าโอ้ทางน้ำขิงเห็นอยู่ป๋อห่านี่โอ้ป๋อห่า คือมีเวลาไปตัดอ้อยนี่ได้จ้ะรวยเงี้ยเวลาไปบ่บรวยบ่ได้เงี้ยบ่นไปแล้วก็เข<อ>้างเขียนแล้วก็ยากแล้วคือไปวันเสาร์วันอาทิตย์บ่ไปไปแต่วันเสาร์ไปวันเสาร์อ๋อไปกับไปบวันเสาร์เรวเืจอกันให้คู่ผักอ่ะวันได้กับไปได้ดยโยกอันก็อ,นอ,อยากจถามเรื่องของพ่อแม่ทั้งนี้ก่อนเนาะประตูโต่ดูก็คือายว่า ยังพ,พอเมยคือว่าคือมาเสียบันเป็นเคยเกิดเหตุการณ์ยังก็เลขออยากถามพื้นขออะไยพ่อนั้นไปตะกี้เขาพระท่านได้เอากันเนาะโดยตะกี้ไหนก็เป็นไปไปไปบมานนั่นแหละแไปไปพ่อกันจะพูดหรือเอากันจะพูดดูเด็พวว่อก็ได้ถือผ้ามาจะพูดอะไรนี่ก็มาได้อยู่บ้านนี้คือว่าตั้งพ่องอยู่พุทแม่อมันพูดแต่ว่าลอดอยู่ที่บ้านน่ะแม่เขาโดย บเดี่ยวทั้งพินน่นธุ์มีกับเสียเสียญุ่นบ่ที่ว่าสาเหตุที่ว่าเสียคือว่าันขึ้นมาเสียพร้อมกันเป็นยังเสียก้อนแล้วผ่อเสียก้อนเสียก่อนจะตีเสียก่นานสองตี<อ>แล้วเป็นพยาธิโรคอย่างพยาธิ สิพยานอันเดียวก่อนนี่แหละไม่กันนี่อันนี่เทวัาพอโอ้ที่วัน HIV หน่บอพวกนั้นบอกว่าไปขวดไปยังไปลงโฉมตรวันแล้วนะเหตุที่ว่าพ่อแม่เสียนี่ก็คือติดเชื้อตัวนี้นี่แหละโอ้ถือว่าเมนเรื่องจริงของเมียนมาเนาะเทียวเห็นน้ำลายลายคลิปอ่เทียวว่าไปกับเมนทำเนาะโอันที่ว่าทั้งน้องเพิ่นติดมาจากพ่อแม่กับเมนเทบอลนี่ไปตรวจเบื้งต้นหรอ ปวดเรียบร้อยปวดอยนันแลวแม่เอาไปเขาแม่เขาหมอสามเดือนแล้วจิ๋วสวัสดีนะสามเดือนแต่เพิ่นก็ว่ามันติดติดมาเดี๋ยท้องแล้วมันใหญ่อลไรนะมันแล่นหันแล้วแม่โชว์นะแล่นหันแล้วแม่โชว์แม่ปวดแล้วไปบ่ไปแล้วปวดใจปวดใจเขาไมอแข็งประจำาเฉพาะหมอแขกนสามเดือนเ่ะจิ๋วโดยโดยโดยสามเดือนหมอแนู พ่ว yeah. ัวแล้วแม่แม่จะเป็นจะเป็นร่อยแล้วบาดมันเอเลย่วได้กินกินยามันปจักกันนะปวดัวว่าเสื่อตอนนี้จะไอวีนะจะไอวีเนาะตัวทางนอกนี่ก็มีเชื้อน้ำเนาะโอ้แล้วเพิ่นก็ได้กินหืกินยาบ่รูอว่าจังงเนี่ยนี่ยาสมมตเมื่อนี้กินบบนี้อกินพวกปวดเศ้าเจนมองเศร้าเจนมองแรง กินทุกมื่อทุกมื่อโอ้เดี๋ยวบริพาน้องไปตรวจอีกบ่สี่เดือนไปเันหนึ่งมันเป็นมีมีมีชิดหายว่าอันนั้นผมว่ามันมันค่อยหายไปเรื่อยๆอยอเวลาเวลาเขาผ่านเพื่อนคลอยหายไปหายไปโอ้เธอเป็นคนโชคดีเนาะดูดูดูอ่าก้อนเนาก้อนน้องหายเอาไว้เนาะพนาดิี่ทนายกินยาตรงเวลาได้เผื่อน่ะ เศร้าก็ตกมะเร็งตกแต่ว่าทังน้องเพิ่นนี่เรื่องกินยาบ่ได้แคติบ่ได้แคโอ้ตัวกินยาง่ายยูเนาะยาง่ายอืก็มีบางมื้อที่ว่าขาดยาอยู่บ่เออขาดได้แต่ยานเธอก็ีมันลงหั่นน่ะกายาไปเอเพิ่นก็ยังบ่เคยขาดยาเอบ่ยังยังบ่เคยขาดเอเอางวดนึงเท่าค่ายาเพราะดค่ายาค่ารถนี่ ก็ลานนี่กะไปฮอวันนี่กะพรหชิแสนนึงกลับไปกับบ่กับมาอีกอะแสนหนึงมสองแสนสองแสนอู้ไปไปหมองแขวงเรียบ้อนจอดเวี่้วไปพุ่นกับพุ่นนี่กสิบเพาากับสี่สิบแต่ชดราับมากะพูว่าสี่สิบถือว่าค่าใช้จ่ายกับลายเนาะเงินเดิมค่ำที่ว่าหาไปปวดเบสิได้ครับ ฮาาว่ทั้งไหนตัดอ้อยแล้วก็หาเครือติดฮาเครือเครือเครือบข่าแปรอนะโอ้โอเครือบข่าเปรอะรโลเท่าไหร่ตะกี้เราหาพัทกินถือว่าทงโพลหาเครือขายเครือบข่าแปร์ขายนั่นแหละแล้วก็หาตัดอ้อยขายได้โอ้เก็บทบกันแล้วทอดกันไว้ทอดกันไว้มันทอดเดือนทอดปีแล้วก็ทอดเดือนแล้วก็ไปเอายาเนาะ ไปเจอกับ่พ่อแล้วพอจะขาไปข่ามาบุ่ม al ีบ <MA ้านบุ่มีเห็นไลยบ้านคนหายบ้านใช่เงินน่ะคนหายพอได้ขารถมาบ้านอันที่อาผู้เพิ่นเออทำมอเพิ่อนอ่ะโอ้เพิ่นตุกชุมชานเนาะแม่คนหายเดี๋ยวสองแสนคนหายเลยก็พอได้ขารถมาพอได้ขารถกับขึ้นมาบ้านมาหลังจากมาแล้วก็หาตัดน้อยหาก็หาเนี่ยมาขายโตแม่โอ้ตัดน้อยก็หาเนี่ยมาขายโต ตรอดมากกับเื้องแรงซื้อง่ายแน่แล้วปัจจุบันนี่คือว่าทางน้องพนีกำผาเนาะแม่และเก<ม>ือบป,ประตูเลี้ยงหลานนี่เลี้ยงหลาน,<ม>น,นดูพี่น้องเลยดูเนาะเลี้ยงหลานข้า,พ,าขพ่อผมไม่แม่ผมไม่ที่ปลายชายก็ไปพอได้แล้วบาทในคาหลานบาทโอ้น้ำลานนี่นแหละเม่มมม์พันเสียตอนตอนตอนน,ออญญน้องของยุคนัทกีก็จะจืดแล้ว จุ่มได้แล้วจุ่มแล้วประมาณ4ปี5ปีครับเออจุ่มแม่แล้วก็แม่มาเสียเฮือนลจแล้วพ่อก็จแล้วโอาพ่อแม่อบิดเนาะนี่พ่อก็มา่รียมา่ทําแล้วก็ปกันบาดนีโนั่นน่ะโอพ่อันเจอลากันเนาะอืปปาก็แล้วก็พ่อก็ปาก็บ่เพ่อก็เสียบ เป็นทเๆทั้งนอนน้ำที้งกินเข่าที่น้ามือนว่ามันนี่กินกันอย่างน้อกินกับมีกับมีกับตมีกับมีออคือมื่อนี้เป็นเมื่อวันเสารก็คือวันไปทั้งได้บ่พอผ <Earlier. S 2> มวันไปทั้งได้เมือนนี่วันแลกวันจันทร์วันแรกพอไป ไปใช่ไหมตะน้อยแล้วบาะคือทั้งน้องไปเข่าเฮียนเนี่ยทั้งพ่อก็ไปตะน้อยแม่แม่หละโอ้ทั้งพ่อกับทั้งประตูกับพักพรนั่เนาะก็ตะน้อยโอ้มือนี่ยพักพรชองอนเมื่อชามือกับพักได้เท่าไรป่ะตุได้ห้าสิบพันหกช่องชามือไหนบ่เมื่อไหร่ห้าสิบต่อเมื่อไห่บ่นี่แหละโอ้หน้ผู้เดียวเชื่อทั้งเชื่อง่ายบาทโอ้ทั้งน้องวันนี้มีเข่าเฮียนเนาะมันจะมีเข่าเฮียนเป็นไงได้ที่ยังเข่าเฮีย็นครับ ได้ที่หนึ่งอยู่วอได้ที่อย่างูกที่ลอยเลยที่โอยอู้ก็ที่ลอยป่ะนี้ก็คืองานเก่งเขียนออกเขียนได้แล้วเนาะงานเป็นเขียนได้แต่ว่าไงบอเป็นโอ้พยายามแล้วลูกเลยพยายามตั้งใจเรียนแล้วกะเวลาอาจารย์ครูอาจารย์สอนกะตั้งใจฟังกัละโดยแล้วก็ดื้อเอานะเวลาทำพวกเข้าใจเขาก็ถามถามเพิ่นได้เพิ่นมาให้แล้วมาเขียนมาอ่านหุงเขียนไก่บอเป็น ย่างไปบุกขี่ทิ้งย่างไปถือว่าเย็นกับบุกไก่ปันไดเนาะปันใดข้าบ้านข้าวสดไปแบบโอ้อันแม่ละพวกไก่เนาะแม่ละเอานี่มาเมื่อกินดิแต่คือเห็นทางบ่าวมพาพมาหม่อมเงินให้ทางน้องนา้องมันเนาะก็คือเพิ่มเงินให้จำนวนเท่าไหรเนาะสองพันโอ้เดืดเดือดก็คือเพิ่ ในเงินจากพูนยัยจะดีเพป็นมะม่วใหม่ทั้งนอกเนาะตัวโฉมสารทาังงร้งน่องจังนวนก็เสีละแต่สิะมาณนี้เลยเนาะทางเฮาเข้ามาหนี่งเดียว<ม>เรื่องราวเฮาเห็นน้ำทางหลายๆซ่องเข้ามาไทายทางน่องน้ำคิงว่าที่ว่าเป็นเ,นเ,เนด็กัมพาราแล้วก็ติดเชือน้ำพอน้ำเมเ่นบ่นี่คือเรื่องจริงนะเรื่องจริงละ แต่ว่าทั้งคนนี่กินยาตอนจักปีที่ว่าเพงคนได้ไปกินยาที่ว่าไปเอายามากินยาแท้แท้เล่นหันทั้งนั้นกินมาตลอดเลยกินมาตลอดเลยยาก็ยาเม็ดน้อยน้อยก็ยาเม็ดน้อยมันไม่ได้ขมไม่ได้อย่างบ่บ่ได้ขมหรือล่ะขมขมว่ะขมกอดกินเด้อนางเด้อนี่งานเนาะ่ว่ารยืนยืนเศร้าแหละเนาะเลยน้องกินจินจามาตั้งแต่ น้อยถึงแต่เพิ่นมามอบเงินนี่แต่เงินชวนนัางก็ช่วยเดือไปเงินหนึ่งเนาะพอเนาะเรียกว่าซื้อห็ดเชยาให้น้องไปเอายาเนาะอันการไปเอายานี่เป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนนี่คราะสี่เดือนสี่เดือนไปเอาเท่านึงสี่เดือนไปเอาเท่านึงอเดืนไพอไปเอาบ่มีเงินกับมี่บ้านโบมีเงินไว้ลงแล้วประกาศโทรคนมาบ้าน เพิ่นโทรให้ลงไปเพิ่นโทรให้ขึ้นไปตั้งพ่อโทรมาโทรให้เพิ่นแต่เพิ่นก็เอายามาให้บ่เดินไหนอไหนอดีตว่านั้นเพราะเพิ่นเพิ่นโทรหาพ่อว่าพ่อเอ้ยมาเอายาของของน้องเด้อเพราะว่าถึงถึงวันนัดแล้วเนาะเขาบอกว่าม่มีเงินลงไม่มีเงินยืมมาก่อนเด้อนะเยื่อทั้งพ่อก็ยืมมีคนให้บ่เขาก็ยืมยืมเร็วกว่าก่อามาแทนกับเจ้าเอาจะพ่นมาแทนโต้ยืมเงินจากพี่ลงไปแล้วกั ทั้งท่านหมอเพิ่นก็เอามอบเงินให้ทั้งทั้งพ่อมาแทนเพิ่นอยู่พี่แทนเพิ่นโอ้ตัวเพิ่นเพิ่นอะไรเนาะวยเหลืออยู่เนาะโดยเจอเป็นท่านหมอเราเป็นพยาบาลที่ใจดีเนาะโดยที่ว่าช่วยเหลือทั้งครอบครัวทั้งของน้องลำขีดเจอเพิ่นใจดีใจกว้างคนหนึ่งคนที่เรียกอยู่ของหมอแข่งเพื่นเนาะหมอแข่งโดยโดยที่ว่าเพิ่นโทรเพิ่นโทรมาว่า ปุตุ้ยถึงเวลานัดเอายาแล้วคำว่าทั้งปุตู้ยวิ่เงินนี่กะแน่นว่าไปยืมน้ำคนทางบ้านก่อนอย่ามาเนี่ยเดี๋ยวอ่านลูกจะให้ทิ่เนาะมาแทนทอนนะดูด้านละดูด้านโดยเพราะว่าทั้งปุตู้กะอายุกะพอจำคั่วรแล้วเนาะอ่าลเก็บจิตสอบหาเงินหาซ้ำกันโบนไปแล้วโดยกสีบอของแก้วคือตอนนุ่มแม่นะโดย ยังไงกันทางขึมเฮาห้องมาไทยนี่ก็สิคอให้ทางพ่อนี่สู้ๆด้วยพ่อเด้อเป็นกำลังใจให้สู้ไปดบบประตูเลยหนึ่งมื่อผมกัดชีวิตดีขึ้นหลังจากน้องน้องขิงใหไงก็คือชีวิตมันก็ชีิดีขึ้นแหละีมเรื่องราวชีวิตครอบครัวทางพ่ออทางพ่อเลี้ยงหลานเนาะกับผ้าพ่อกับพ้าแม่แล้วก็อยังตามนน้องขิงกับความฝันของคนน้องอย่างเฮียนอย่างเฮียนจบ mò đẹp đây? này mò cho ta hạ với xe ô xe nó xe ô phải xe ô mò mì ngân thà, thà, oh, ngân hiên là mò mì ngân thì gì Môi. hả ta nói Môi. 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 ông mà hạ ngân bò vừa nè nhà ông hiên mà hạ ngân bò vừa <laughs> <Môi. cười> <Môi. cười> nè ông hiên mà hạ ngân vừa nè ừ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  หมู่อยากเฮียนต่อบ่ล่ะน้องนี่แห่แม่เฮียนแม่เฮียนอยู่เนาะอ๋ถ้าว่ามีเงินมีผู้ใหญ่ใจดีนี่สมมุติเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีอยากให้น้องออกไปงเรียนนี่น้องเรียนบ่เรียนว่าน้องเียนอยู่เนาะอ่าน้องเียนจบนี่ถว่า็น้องเียนจบคนชมจบเบิดนี่น้องอยากเป็นหยังก็าอยากเป็นครูเป็นพยาบาลเป็นทหารตำรวจ เป็นคู่โอ้อยากเป็นคู่นี่เราเป็นนังชื่เดิอ่ะเออเพิ่นห้าวกระซี่สมุดอนาคตจะ่วงดีดี๋ยวเด็กถามลูกเบิ่งว่าน้องสิคิดจังไงฮะนะไม่ไม่ไม่อนาคอยากเป็นคู่เพราะว่าทางน้องเพิ่นกะจากนั้นเพิ่นบ่เป็นนังชื่อเพิ่อนอยากเป็นคู่นะวิจารว่าตั้งใจเฮียนแน่น้องเด้อทั้งห้าวกระนี่ๆทาางเฮก็สิได้โอ้ลมพอประมาณแค่นี้แหละว่าสิพร้อมกว่าโดนนั่นนาทีแล้วเนาะโอเค

แค่เป็นวะไรจรงิงๆยาผมก็ท้องกระว่าแม่ถึงต้องแล้วเบอรถึงต้องที่ว่าให้น้องกินต่อไปแม่นโอ้ี่้น,น,นแม่คนกค็กกปเป็นแฟนเลยคนว่าค่อยๆโรคคนนี้จะค่อยไว้คนเะรอโอ้จากมือแหละจากมือแหละผนมาผนละมาเมือ่อวานนี่โอ้เมื่อวานเลยดู<อ>ดู<อ>ดูนะคราผู้ใหญ,ญ่จะดีท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาสมหรือว่ามีใจบุญหรือว่าเมตตาทั้งครอบครัวทั้งน้องทั้งพี่ครับ เดี๋ยวไปตัวทางชานทางน้องเพิ่นมาเสิร no. no. ์ทบเงินที่ว่าให้น้องไปซื้อหิรัญยาได้เนาะเดี๋ยวจะเอาไปสิเป็นสะพานบุญให้อีกคนหนึ่งที่น้องเลยอยากซอยเดือะทั้งซ่องใดก็แล้วแต่เนาะเอากบไปว่าขอแต่ว่ามีเงินที่ตั้ใจสวยเดือะทั้งน้องเพิ่นการเ่องทายทำไปนี้เอากปบ่าโมระตกแต่งเนาะเอโมระตกแต่งนั่นก็เป็นครอบครัวที่ทุกอย่างลำบากแท้เนาะมันจะเอากปบ่าโมระตกแต่งทางเรื่องอะไร เดี๋ยวว่าเอเจเดี๋ยวว่ายังไงจะบุญเมตตาทั้งใดเดี๋ว่าสิเข่าทั้ง่องใดก็แล้วแต่เนาะเอาเขกายินดีพอพี่น้องเลยเดี๋ว่าสิเข่าทั้ง่องที่มั่นเท่ากันได้เนาะยินดีเป็นสะพานบุญให้เอเจทุกท่านแล้วก็ยินดีบัตจุบุญก้อนเนาะเอากระซี่เอาไปซื้อขนมมาข่าทั้งน้องเพิ่นเอาเงินให้น้องเพิ่นก็ได้ไป ชื uhm, ่อนุ <that> mm ่ต hmm. ้องนมงามเยียนเนาะกัมงานเขาไปก่อนเนาะอ้ออ๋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 อองออ๋งเ๋ออ๋อย๋ออ๋ออรออ๋ออ๋ออเออ๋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 นอดออัออเป็นออ๋ออ๋ออัออ๋ออ๋ฮะ๋ออ๋สอ๋อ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 อว่าให้เอาสัมภาษณ์เนาะออ๋ออขออ๋ออ้ออ้ออนเอ๋อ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 อนเาสัมภาษณ์ อปีใหม่นี่ทานมากอะฮาการ์กให้กอตู้ยืดีมีแงี้ยคุณภาพแข็งเง้ยเนาะโดยสูๆได้ขอเด้อทางเฮากาเป็นกำลังใจให้สำหรับกีนนี่กับหมูยังไงเล่ย์คอลาคอลาเล่อ์ประตูเด้อต่อข้าวเข้ามาสบายดีเนาะสบายดีประตูสบายดี